สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องผู้มีใจรักในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควายทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่กันที่สระบุรีนะครับวันนี้มาเยี่ยมเยือนลุงลีเป็นครั้งที่สองนะครับหลังจากเมื่อต้นปีมาเยี่ยมลุงลีหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาถามนะครับว่าเป็นยังไงบ้างควายมีทั้งหมดกี่ตัวแล้วหรือขายได้บ้างไหมเป็นยังไงบ้างนะครับลุงลีครับลุงลีสวัสดีครับ
ครับผม
ครับลุงลีเป็นไงบ้างครับลุงลีสบายดีไหมครับ
เออก็อยู่ดีสบาย
สบายดีอยู่
ครับผม
เป็นไงบ้างครับเหลืออยู่กี่ตัวครับตอนนี้
ตอนนี้ก็ห้า หกสิบกว่า
หกสิบกว่า
ครับผม
ครับขายได้บ้างไหมครับลุงได้ขายออกบ้างไหม
มันมันไม่ได้ขายเลยครับ
เอาทำไมล่ะครับลุง
มันก็ขายไม่ได้มัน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 ไม่มีราคามันไม่ได้ราคา
อ๋อราคาถูกใช่ไหมครับ
ครับผม
อ๋อแถวนี้มีพ่อค้ามาให้ราคาบ้างไหมครับ
มันก็
มีเข้ามาไหม
ไม่มีเลยครับ
อ๋อไม่มีเลย
ครับ
โอ้มันก็ยากนะลุงอย่างเงี้ยเอาแล้วเมื่อก่อนล่ะครับลุงเมื่อก่อนตอนที่ราคาควายดีๆล่ะครับ
ถ้าราคาดีๆมันก็พอพอไปได้
พอไปได้
ครับ
พ่อค้าเยอะไหมครับช่วงนั้น
ได้ ได้ พอค้ามันก็สองหมื่นสามสามหมื่นสองหมื่น
อ๋อพอได้ราคามั่งแล้วช่วงนี้ราคาเป็นยังไงบ้างครับที่พ่อค้าให้
มันก็อยู่ มันก็ อยู่พอพออยู่ได้ พอมันมันมันก็อยู่ไม่ได้เลย
คือตอนนี้คือไม่มีราคาเหรอครับ
ครับผม
เขามาให้ตัวเท่าไหร่ครับอย่างควายอายุสักตัวผู้สักสองปีสองปีกว่าอย่างเงี้ยครับ
มันก็ เนี่ยถ้าพูดถึงอ่ะเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ย
ครับ
เนี่ยถ้าถ้าควายลุง ควายลุงเขามาเดินมาเนี่ย
ครับ
เนี่ยสองปีกว่าแล้วเนี่ยสามปีสาม
สองปีกว่าเขาให้เท่าไหร่ครับคุณลุงครับ
สามปีเขาให้สองหมื่นหมื่นกว่า
หมื่นกว่าเองโอ้เราเลยขายไม่ได้
ครับ ครับผม
อ๋อมันต่ำเกินไป
ครับ
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวไงเดี๋ยวรบกวนคุณลุงพาพาชมหน่อยเนาะว่าของคุณลุงมีมีมีควายรุ่นไหนบ้างแล้วตัวไหนที่พอขายได้บ้างเนาะเดี๋ยววันนี้รบกวนคุณลุงหน่อยครับไปครับคุณลุงเดี๋ยวคุณลุงพาชมหน่อยครับ
ครับผม ครับผม ครับ
พี่น้องครับอันนี้เป็นบรรยากาศกลางทุ่งนานะครับสระบุรีนะครับอยู่เลี่ยงเมืองสระบุรี เป็นการเลี้ยงควายไล่ทุ่งของคุณลุงลีนะครับเดี๋ยวให้คุณลุงพาไปชมนะครับว่า มีตัวไหนพอขายได้บ้างเนาะลุงเนาะ
ครับผม
ครับ อันนี้ก็ลงทุ่งได้ก็ดีหน่อยนะครับเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนเขาอัดไหมครับลุงครับฟางแถวเนี้ยครับ
มันก็แล้วแต่ แล้วแต่เจ้าเจ้า
แล้วแต่เจ้าเหรอครับ
เจ้าเจ้านู้นเขา เขาจะอัดแต่
ครับ
แต่เขาไม่อัดแต่เจ้าไฟไฟฝั่งฝั่งนี้ทาง ทั้งไอ้
เขาอัดใช่ไหมครับ
ไอ้ ครับเขา
อ๋อแล้วแต่เจ้าเนาะ
เขาจะ เขาจะอัดไปให้ควายเขา
ครับ แถวนี้มีแต่เลี้ยงควายนะครับลุงแถวนี้
ครับ
มีคนเลี้ยงวัวบ้างไหมครับไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับ
มีแต่ควายเนาะ
น้อย
น้อย
น้อยน้อยที่ที่ที่เขาจะมาเลี้ยงวัว มีเจ้าเจ้าเจ้าหนึ่งมันเป็นทหาร
ครับ
เขาเป็นทหารอยู่เขาเลี้ยงวัวอยู่
ดูดูแล้วหลายๆฝูงรวมกันนี่เกินพันตัวนะลุงนะแถวนี้ พันพันตัวไม่อยู่นะครับเนาะ
โอ้ ไม่อยู่แล้ว
ครับเพราะว่าเยอะแถวนี้เลี้ยงเยอะมาก
ครับ
อันนี้จะอยู่กันเป็นกลุ่มแล้วครับทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ลุงพาเดินชมเลยครับ ว่าพอมีตัวไหนบ้างให้ลุงวางของก่อน แม่ควายของลุงกี่ตัวครับปีนี้ครับ ถึงสามสิบไหมครับ
ก็สามสิบกว่า
อ๋อสามสิบได้ลูกประมาณเท่าไหร่ครับ
ลูกมันประมาณสิบกว่าแล้วเนี่ย
อ๋อปีนี้ออกมาสิบกว่าแล้ว
ครับ
ครับ เดี๋ยวให้ลุงพาชมเลยก็ได้ครับไปงั้น ตอนฝนลุงไปเลี้ยงตรงไหนครับบนเขาเหรอครับ
ไปบนเขา เลี้ยงที่เขาอย่างเดียว
ครับ เพราะแถวนี้เขาทำนาหมดเนาะ
ครับผม เนี่ยอีตัวนี้ผมก็จะขายเนี่ย เนี่ยอีเนี่ยเนี่ยอี อีสอดๆเนี่ยอีตัวเนี้ย
ตัวที่แหงนหน้ามานี่เหรอครับ
ครับเนี่ย
อ๋อ
หันหน้ามาดูเนี่ย
ครับ
มันมีลูกติดตัวผู้
อ๋อมีลูกติดตัวผู้
ครับ
ครับลุงขายจะขายเท่าไหร่ครับจะเปิดเท่าไหร่ครับ เหรอ
ถ้าใจใจใจคอผมอ่ะผมก็อยากใจสามหมื่นนู่นแหละสามหมื่นสี่หมื่นนู่นแหละ
ก็อยากได้สักสามหมื่น
ครับ
ครับก็คือมาต่อรองกันเอาเนาะเดี๋ยวลุงชี้ให้ดูอีกทีหนึ่งครับตัวไหนครับตัวหันหลังไปนู่นเหรอครับ
ครับ ตัวตัวผู้ ตัวผู้มันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนไม่รู้ป่ะ
ควายลุงอ้วนดีนะครับเนาะ ควายของลุงลีอ้วนดี คือแม่ลูกนี่คุณลุงก็แบ่งได้ใช่ไหมครับแม่ลูกพวกอะไรนี่ครับถ้าเกิดว่าพี่น้องอยากเลี้ยงก็มาดูเอาเป็นรายตัวได้ใช่ไหมครับ
ได้
ได้มาคุยกันเอาเนาะ
ครับผม
ครับเพราะควายมันเยอะมันหลายตัว
ครับ มันมันจะชี้ตัวไม่ได้มันมันมีตัวตัวผู้สองตัวแหละ
ครับ มันมีตัวผู้ไหมลุงมีตัวอย่างให้ดูไหมครับตัวผู้
ตัวผู้มันมีสองตัว
เผื่อ
เออนี่เนี่ยตัวตัวตัวเล็กตัวนึงเนี่ยตัวตัวตัวเล็กอ่ะ
อ๋อครับ
อีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนไม่รู้
แล้วอย่างไอไอตัวผู้ตัวนี้เหรอครับลุงครับตัวนู้นเหรอครับ อยู่ไกลๆนู่นเหรอครับ
ไหน
นู่นครับตัวนู่นนะครับ ตัวผู้ไกลๆครับตัวผู้ขายออกได้ไหมครับคุณลุงครับ
ขายได้
ขายได้หมดใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อพอได้ราคาสักหน่อยเนาะ
ครับ
พอที่ว่าพอพอให้มันแบบดูไม่ต่ำเกินไปเนาะ
ครับ
ครับ
ถ้าพออยู่ได้พอ
ครับ
พอไปได้มาได้งั้นเถอะ ถ้าให้ถ้าถ้าถูกเกินไปมัน ผมก็ขายไม่ไหว
ครับ ถ้าถูกเกินมันก็เนาะมันก็
ครับ
ความรู้สึกนะครับคุณลุง
ครับ อยากได้แม่เผือก อยาก
แม่เผือกก็มีใช่ไหมครับ
นั่นน่ะ เผือกเห็นไหมน่ะ ลูกเกิดมาเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย
อ๋อพอจะเข้าใกล้เขาได้ไหมครับลุงครับ
นี่เนี่ยอีกตัวนี้อีกตัวนึงเนี่ย
มีตัวไหนพอเข้าใกล้ได้บ้างครับ พอจะได้ถ่ายให้พี่น้องชมสักหน่อยครับ
อีกตัวนี้อีกตัวนี้อีกตัวนี้ก็เกิดเมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ย เมื่อวานนี้เอง
พอดีผมถ่ายใช้อีกโปรแกรมหนึ่งไอ้โปรแกรมที่เคยถ่ายอ่ะมันไมค์มันเสียงไม่ออกมันอัปเดตโปรแกรมใหม่
ครับ
ก็เลยเอาอีกโปรแกรมหนึ่งมาถ่ายมันก็เลยไม่รู้มันยังใช้ไม่ค่อยคล่องครับ
เนี่ยเนี่ยนี่ก็เกิดเมื่อเมื่อวานเมื่อก่อน
ครับ
ตอนนี้มันหาลูกมันอยู่นะ
อ๋อมาลองหาลูกเหรอครับ
ครับ ลูกมันอยู่ไหนไม่รู้นะ
ความสูงก็ร้อยสามสิบขึ้นนะของคุณลุงอะครับ
ครับ
ร้อยสามสิบไปถึงเกือบเกือบแต่แต่ร้อยสี่สิบก็มีก็แล้วแต่ตัว ถ้าพี่น้อง ชอบชอบแม่ลูกตัวไหนก็มาคุยกันเอาเนาะ
ครับ
ครับลุงก็แบ่งได้อยู่เพราะว่าลุงไม่ได้ขายเลยขายเท่าที่จำเป็นเพราะว่า พ่อค้ามาให้มันก็ค่อนข้างถูกเกินเนาะ
ครับ
ถูกเกิน ก็เลยแบ่งไม่ได้
เนี่ยเนี่ยนี่ก็เกิดไปเมื่อสองสามวันนี้เอง
ครับ อ๋อเพิ่งเกิดลูกตัวผู้ตัวเมียครับ
ตัวผู้
อ๋อลูกตัวผู้
เอ้ย ตัวตัวเมีย
เดี๋ยว ผมยัง ต้องเดินห่างๆอะครับ
ตัวเมีย
เดี๋ยว
แต่แต่ลูกมันอยู่ไหนไม่รู้นี่หาเนี่ย
ครับ ลุงมันติดกลิ่นผมนะลุง
ไม่ได้ครับ
นะต้องต้อนมันก่อน มันห่วงลูก
ลูกมันอยู่ไหนไม่รู้ ตัวผู้มันหายไปไหนเนี่ย
ควายมันกระจายกันอยู่เนาะ
อืม นี่นี่นี่ตัวเดียวตัวเผือกเนี่ย
ครับ เดี๋ยว
ออกลูกมาเป็นตัวเผือกเหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวดำ
ควายเผือกเนาะ
ครับ
มันเพิ่งออกใหม่เนาะ
แต่ตัวตัวเนี้ย
ครับ
มันเป็นตัวเมีย
อ๋ออันนี้ก็ออกเผือกอีก
ก็เป็นตัวดำอีก
ครับฝั่งนู้นก็มีเผือกด้วย
ครับ มามาหาลูกเร็ว
เดี๋ยวผมต้องอยู่ใกล้ๆลุงก่อนผิดกลิ่น
<laughs>
<laughs> ผิดกลิ่นแล้วมันจะชนผม
เนี่ยอีตัวเนี้ย ก็เป็นตัวผู้
ครับ
เป็นตัวผู้แต่แต่แต่ แม่มันเป็นตัวดำเห็นไหม
ครับแม่มันตัวดำแต่มันออกเผือก
ครับ
แสดงว่าของลุงต้องมีเชื้อเนาะ มี
มันก็ก็ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
ครับต้องต้องมีเชื้อแหละมันถึงออกเผือก
อ่า
อันนี้อันนี้ลูกตัวผู้ตัวเมียครับแม่ข้างหน้านี่ครับ
เนี่ย ไอตัวนี้เหรอ
ครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียอ๋อลูกตัวเมีย
ตัวโน้นตัวตัวผู้ตัวเมีย
อ๋อของลุงมีเผือกหลายตัว
อ่า
ครับมีเผือกอยู่หลายตัว
แล้วไอ้ตัวนู้นก็ลูกอีเผือก
ครับ
อีเผือกอีเผือก
อ๋อมันมีลูกเผือกเยอะเลยลุงครับ
ครับ ต้องเยอะตั้งแยะ
ลูกออกมาก็มีแต่เผือกหมดเลย
มันออกมาได้ยังไงก็ไม่แปลก
เออแปลกนะครับพ่อมันตัวไหนครับ
ก็ไม่มี
อ๋อพ่อไม่มีเผือกใช่ไหมครับ
ครับ ตัวผู้ผมขายขายขายเพราะตะกอนหน่อยผมก็ขายแล้ว
ครับ
นิดนิดหน่อยหน่อยผมก็ขาย
อ๋อ ถ้าอย่างแม่เผือกข้างหน้านี่ถ้าอย่างลุงร้องราคาลุงร้องเท่าไหร่ครับตัวนี้ครับ แม่เผือกสูงสักร้อยสามสิบกว่าๆนี่ครับลูกเผือกนี่ครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนี้ก็ ถ้าได้สามหมื่นผมก็
ถ้าได้สามหมื่นขายได้
ดี ดีใจ
อ๋อดีใจ
ตัวตัวเมียด้วย
ครับลูกตัวเมียด้วย
ครับ
อ๋อ ถ้าพี่น้อง หาอยู่ก็มาต่อรองกันเอาเนาะมาพูดมาคุยเนาะ เพราะว่าของของลุงคือ
ครับผม
เรายังไม่ค่อยได้ขายออกครับมันเยอะอยู่
ครับ ครับไอ้ไอ้ตัวนู้นก็ตัวตัวผู้
อันนั้นลูกตัวผู้ครับฝั่งนู้นก็คือมีลูกเผือกอยู่
ครับ
สี่ห้าแม่เหมือนกันเนาะ
ครับ
ครับสี่ห้าแม่ อยากได้โคมไหนก็มาชี้เอาเนาะพอแบ่งได้ก็แบ่งกันไปนะครับเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวลุงพาชมอีกสักรอบครับพอเขารวมๆตัวหน่อย แล้วแล้วลุงเอาพ่อไหนทับครับตอนนี้ครับ
ไหนยังยังยังไม่ได้ซื้อเลย
อ๋อยังไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับ
ครับ
ต้องเปลี่ยนพ่อใหม่ใช่ไหมครับ
เปลี่ยนพ่อพ่อใหม่แล้วแล้วก็
ครับ
อีก พ่อตัวนี้ อีกลูกของลุงอ่ะ
ครับ
มันจะมาทับ
อ๋อ
มาทับก็ปล่อยมันไป
อ๋อเพราะอ๋อแถวนี้คือควายควายฝูงมันเยอะ
ครับผม
บางทีฝูงอื่นก็มาทับให้
ครับแล้วแต่
ครับ ก็ยังดีนะครับเนาะที่ว่าเขาเกี่ยวข้าวแล้วเราก็พอมีพื้นที่เลี้ยงนะครับเนาะ
อืม
โอ้แม่นี้อ่างดีครับลุงเนี่ยครับ แม่ข้างหน้านี่อ่างดี เอาแม่เขางุ้มมาไงครับลุงครับข้างหน้านู่นครับ
นะ
นู่นครับ
ก็ไม่รู้ มายังไงของมันก็ไม่รู้
ใช่ของลุงไหมครับ
ใช่
เออเขาแปลกดีเดี๋ยวถ่ายให้พี่น้องดูครับ เขาเขาแปลกดี เดี๋ยวนั่งสัมภาษณ์ตรงนี้ดีกว่านะครับลุงเนาะเพราะว่าเดินเดินตามควายแล้วเขาไม่ค่อยอยู่นิ่งของลุงตอนนี้เหลืออยู่ประมาณหกสิบกว่า
ครับ ครับผม หกสิบกว่าตัว
สิบหกสิบกว่าก็ตัวผู้แบ่งก็มี
ครับ
ตัวเมียแม่ลูกก็มีสาวก็มี
ครับ
ถ้าใครชอบ แบบไหนก็มามาเลือกดูเอาเนาะ
มาเลือกดูเอาเลยตามสบาย
ครับ เพราะควายในฝูงก็มีเยอะหลายตัวอยู่
ครับผม
ความสูงก็ไม่สูงมากเท่าไรก็คือควายไทยๆเราคือร้อยสามสิบ กว่าๆนะลุงเนาะ
ครับ
ครับร้อยสามสิบกว่าๆแต่ว่ามันมีแม่เผือกอยู่หลายตัวเนาะที่ว่าเขาออกลูกเผือกเนาะครับ
ประประประมาณนี้แหละ ครับ
ครับ หลายโคมเลย ก็ราคาสามหมื่นมีนะลุงเนาะที่ลุงลองไว้เนาะ
ครับ
ครับใครชอบก็มาเลือกดูเอาแล้วแต่ชอบลูกรูปทรงแบบไหนเนาะ
สามหมื่นกว่า
ก็มี
สามหมื่นก็มีสองหมื่นก็มี
แล้วแต่โคม
ครับ
ครับแล้วแต่โคมสองหมื่นกว่าก็มี
อย่า ถ้า ถ้าอย่าอย่าให้มันขาดตัวละสองหมื่น
ครับ
ถ้าถ้าขาดตัวละสองหมื่นนี่ผมจะไปไม่ไม่อยู่ไม่
จะขายก็จะยังไงนะลุงเนาะ
เอา
เราเลี้ยงมาเป็นสองปีสามปีนะครับ
ครับ แต่ราคาที่ราคาเนื้อ พูดถึงราคาเนื้อนะ
ครับ
เดี๋ยวนี้ ราคาเนื้อมันก็อยู่
เท่าเดิม
ที่เดิม
ใช่ครับ
ครับ
แต่ราคาที่พ่อค้ามาซื้อก็ค่อนข้างถูก
ถูก
ครับ
มันเลยมันเลยมันมันเลย ทำอะไรไม่ได้อะ
ครับ แล้วลุงคิดว่าอย่างเขากำลัง ช่วยปรับปรามพวกเนื้อเถื่อนจะพอช่วยได้ไหมครับในความคิดของลุง
ถ้าถ้าคิดว่า ถ้าได้ก็ดี
ครับ
ผมคิดว่านะ
ครับ
ถ้าพวกเนื้อเถื่อนเนื้ออะไรเนี่ยที่พวกเนื้อหมูเนื้ออะไรเนื้อ อะไรเขา
พวกเนื้อวัวเนื้อเนี่ยเนาะที่เข้ามาครับ
เออ ครับเอามากันเต็มไปทั่ว
มันเยอะ
เออ
ลุงคิดว่าสาเหตุนี้ใช่ไหมที่ว่าทำให้ราคามันถูกลง
มันมันก็ เกี่ยวข้อง
ต้องมีส่วนมั่งครับเนาะ
ครับ มันมันก็ต้องเกี่ยวข้อง
ครับ
เพราะว่าราคาวัวราคาควายเนี่ยปกติ สองสามหมื่น ปกติที่ที่ที่อย่างถูกนะ
ที่เคยขาย
ครับ
อ๋อ
สองหมื่น
สองหมื่นต้องมีแต่ตอนนี้คือสองหมื่นไม่ได้
ครับผม ครับผม
ครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณลุงรับโทรศัพท์ก่อนก็ได้ครับ อย่างถ้าเปรียบเทียบเมื่อก่อนจากเคยได้อย่างต่ำสองหมื่นเดี๋ยวตอนนี้ราคาไม่ถึงใช่ไหมครับที่พ่อค้ามาให้หมื่นกว่า
หมื่น หมื่น สอง
หมื่นสอง
หมื่นสาม
ครับ
หมื่นยังยังมากหมื่นสาม
หมื่นสามนี่ควายอายุกี่ปีครับ
อายุ อายุก็สองปีสามปี
สองปีมีสามปีมี
ครับ
อ๋อ
แล้วแต่
ครับมันก็เลยถูกไปบางทีเราก็ขายแค่เท่าที่จะใช้เงินใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ
เราบางทีบางทีก็เรา จำเป็นก็ ต้องขาย
ครับเพราะมันจำเป็นนะเนาะ
ครับ
ครับ
อยากได้เงินก็ พันสองพันนี้หมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็ไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ย
อืมมันหายไปเยอะ
ครับ
ครับแล้วต้นทุนอย่างของคุณลุงมีอะไรบ้างครับต้นทุนในการเลี้ยงควายเนี่ยครับมีต้องมีค่าฟางค่าอะไรไหมครับของคุณลุงเลี้ยง
มันก็ ไม่มีครับ
ของคุณลุงคือมีพื้นที่เลี้ยงอะเนาะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้ว่าตุนฟางไว้
ครับ
อ๋อก็ถือ
ก็
ถือว่า
ก็ก็
ประหยัดส่วนหนึ่ง
ก็ก็มีมั่ง
ครับ
บางทีก็เอาไฟร้อยสองร้อย
อ๋อ
เอาไฟเผื่อ
เผื่อเผื่อไว้
เผื่อไว้
ครับ
ตอนเย็นก็เอาโยนให้มันกินมั่ง
ครับ อ๋อแต่ไม่ได้สั่งเป็นพันก้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ก้อน ครับ
ครับ
เป็นก้อนสองก้อน
ครับเออก็ถือว่าคุณลุงก็โชคดีหน่อยพอมีพื้นที่เลี้ยงเยอะหน่อยเนาะ
อ่า
ครับ
มันก็ยังพอพออยู่ได้
ครับพอทุน
ครับ พอ พอพอหน้านู้นก็ ขึ้นเขา ไปเลี้ยงบนเขานู่น
อ๋อ เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมแพนกล้องมาก่อนครับคุณลุงครับ
เออ
แถวแถวนู้นจะเป็นเขาอะเนาะ
ครับ
แถวนู้นจะเป็นเขาคือถ้า อ่าหน้าที่ลงนาได้เราก็ลงนามาเลี้ยงตรงนี้
ครับ
แต่ทีนี้ถ้าพี่น้องเกษตรกรเขาทำนาเราก็ขึ้นขึ้นขึ้นเขา
ครับ
ครับ
ครับ ตอนแต่ตอนนี้ ถ้าติดถ้าถ้าถ้าติดอีอีทุ่งเนี้ย
ครับ
มันก็หมดแล้ว ปล่อยผมก็ปล่อยไปไปหมด
ครับ
ปล่อยลวด เชือก
เพราะว่าเรากั้นเชือกไว้ทีนี้
เออแล้วแต่เราจะกั้น
อย่างคุณลุงปีนี้โทษทีครับคุณลุงอายุเท่าไหร่ครับปีนี้ครับ หกสิบกว่าไหมครับ
ไม่ถึงครับห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า
ครับ
ยังไหวอยู่เนาะห้าสิบห้า
ยัง <laughs>
ยังยังไม่ต้องเดินเหนื่อยมากเพราะว่าควายมันเลี้ยงง่ายไม่เหมือนวัวเนาะ
ก็ก็ ครับ
ครับไม่เหมือนวัว
ก็ก็พออยู่ได้
ครับ
ก็พอไป นอนมั่งเล่นมั่ง
ครับ เห็นคุณลุงจะมีเก้าอี้อยู่หนึ่งตัวนะมาไว้นั่ง
ครับ
ดักเขา
ครับ
อย่างอันนี้พอเข้าไปกินตรงนู้นไกลๆนะครับเดี๋ยวแพนกล้องให้พี่น้องดูครับพอเข้าไปกินไกลๆเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาจะกลับมาเองใช่ไหมครับ
ครับ
อ๋อ ถ้าถ้าเปรียบเทียบกับวัวก็ ก็สบายกว่าเนาะ
มันก็
ครับ
มันก็ หนีหนีหนีกันเยอะ
ครับเพราะว่าเพราะว่าควายเขาจะเป็น ลักษณะที่เขาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ
ครับ
ช้าๆเขาไม่เหมือนวัววัวมันจะปาดเปรียวหน่อย
ครับ
อย่างของผมเนี่ยเลี้ยงวัวอยู่พ่อผมนี่ต้องมีมอไซค์นะครับ
อ่า
เอามอไซค์ขับดักเขา <laughs> ถ้าไม่งั้นไม่ทันมัน บางทีมันแวบไปครับมันมันเร็วนะครับ
ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ได้แล้ว
ใช่ครับมันมีตัวดื้อนะ
มีแต่แฟนผมนั่นแหละขี่มอเตอร์ไซค์มามาช่วยผมนั่ง
คือตอนนี้คือเขาเกี่ยวข้าวยังไม่หมดก็เลยต้องมาช่วยกันก่อนเนาะมาดัก
ครับ
ครับ
เขาเขายังเกี่ยวข้าวไม่หมด แต่ถ้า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 เขาหมดแล้วก็ ปล่อยมันสบายเลย
ครับ ถ้าอย่างพี่น้อง
แล้วแต่
คนไหนสนใจก็คือชอบตัวไหนก็มาเลือกดูเอาเนาะ
ครับผม
ของคุณลุงมีตัวรักตัวห่วงไหมครับ
ไหน
ในในฝูงอ่ะมีตัวรักตัวนี้ไม่ขายไหมหรือว่าขายได้หมด
แล้วแล้วแต่คนชอบ
อ๋อก็คือชี้ตัวเอาได้เลย
ครับ
ครับ ถ้าพี่น้องชอบตัวไหนก็คือก็มาชี้เอามาคุยกันเอา
ชอบ ครับ
ราคาพอแบ่งได้แล้วก็แบ่งไปครับอ๋อง่ายๆนะครับคุณลุง
ครับ ไม่ไม่ไม่ได้
ไม่ได้มีตัวรักมาก
ครับ
ครับก็คือขายได้ทุกตัว
ครับ
ครับ
ขายได้ทั้งตัวเมียตัวผู้ทั้ง อะไรทุกอย่างนั่นแหละ
ครับ ขายได้หมด
เออ
ก็ขอให้พอมันได้ราคาสักหน่อยหนึ่งเนาะ
ถ้า ถ้าถ้ามันได้ราคานะ
ครับ
ถ้าเอาไปเลี้ยงอีกอย่างหนึ่งถ้าไปซื้อไปขายอีกอย่างหนึ่ง
ครับ แต่คนซื้อมาเลี้ยงนี่ก็คือ
อ่า
มาเลือกเอาเลย
ครับ
ครับมาเลือกเอาเลย
ครับ
อย่างคุณลุงนี่จะเลี้ยงไปอีกถึงเมื่อไหร่ครับที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยครับ หรือว่าจนกว่าจะไม่ไหว
แล้วแต่
ครับ
<laughs> แล้วแต่เขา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 จะปิดทาง ถ้าถ้าเขาปิดก็
หมายถึงว่าถ้าถ้ามีที่เลี้ยงเราก็เลี้ยงไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ
มัน ครับ มันมันก็
อ๋อ
จำใจอ่ะ
ครับ ถ้าไม่มีที่เลี้ยงจริงๆก็ต้องขายออก
ครับ
ครับอืมจะถ่ายให้พี่น้องดูละเอียดมันก็ถ่ายไม่ได้ตอนนี้เพราะว่ามาตอนกลางวันเขาไม่ได้อยู่ในคอกนะครับเนาะเดินไปเรื่อย
ครับผม ครับ
ก็เดี๋ยวสรุปสรุปให้พี่น้องฟังคือของของคุณลุงนี่มีควายสูงประมาณแม่ควายก็ร้อยสามสิบขึ้นเนาะร้อยสามสิบไปถึงร้อยสามสิบไปปลายประมาณนี้
ครับผม ครับ
บางตัวก็ทรงอ่างดีทรงอะไรดีแล้วก็ แล้วก็มีควายที่ให้ลูกเผือกอยู่หลายแม่เลย ก็ราคาประมาณแม่ลูกสองหมื่นไปปลายสามหมื่นมีสามหมื่นกว่ามีเนาะ
แล้วแต่
ครับแล้วแต่ถ้าพี่น้องท่านใด
ถ้าชอบ
ถูกใจตัวไหนก็มาชี้ตัวเอาแล้วมาคุยขอคุณลุงเอาเนาะ
ครับ
ครับเพราะว่าคุณลุงก็ปีนี้ก็คือแทบไม่ได้ขายเลยขายเฉพาะไอ้เท่าที่จะใช้เงิน ครับเพราะว่าราคามันค่อนข้างถูก
ถ้า ถ้าอยากถ้าอยากจะดีก็ อย่าให้มันขาดสองหมื่น
ครับ
สองหมื่นกว่า
อ๋อถ้าได้สักสองหมื่นกว่านี่คือขายได้
ครับ
มาเลย
ครับ
มาชี้เอาไปเลี้ยงเลยครับ
ครับผม
พิกัดตรงนี้อยู่สระบุรีบายพาสเนาะเดี๋ยวผมเอา พิกัดขึ้นให้พี่น้องแล้วก็เบอร์โทรของคุณลุง
ครับ
ถ้าใคร ถ้าใครอยู่ใกล้ๆหรือว่าอยากเลี้ยงหลายๆโคมก็มาเลือกเอาเพราะว่าของฝูงของคุณลุงมีฝูงอื่นมีชอบฝูงไหนก็มาเลือกได้เนาะ
ครับผม
ครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวขอขอบคุณคุณลุงลีมากครับครับผมครับคุณลุงสวัสดีครับ
ครับผมครับผมครับครับ